เขตที่ ห้ามเข้าไปว่าอยู่ตรงไหน แต่ที่ข้าศึกยิงน่าดูเลยโอ้โห เอาแล้ว
เป็นโดนแล้วเห็นไหมไอ้ ข้าศึกยิงปืนใหญ่มาแล้ว บอกแล้วว่าเป็นทหารราบ
เสือดำหนึ่งเปลี่ยน
ถ้าระเบิดตุ้มนี่หมอบทันทีทำตัวราบ
ขณะนี้
กับพื้นทันทีเลยฮะอย่างรวดเร็วนะครับ
ปืนใหญ่ใส่ไฟ อนุมัติการผ่านย่านกระสุนปืนใหญ่ตกเปลี่ยน
อันนี้
อนุมัติให้เคลื่อนที่ผ่านด้วยความระมัดระวังเปลี่ยน
ทหารกำลัง ผ่านย่านกระสุนปืนใหญ่ตก
ดูครับดูการหมอบการคลานทำไงทำตัวให้ต่ำที่สุดนะทำตัวให้ติดดินที่สุดเพราะข้าศึกยิงมานะ
เอาแล้วอยู่ใกล้ๆเต็นท์นี่เองโอ้โห
เห็นไหม ใกล้ๆเต้นนี่ บางคนก็กำลังจะถ่ายรูปพอระเบิดตุ้มขึ้นมากล้องหลุดมือไปเลย เราเคยเห็นแต่ในหนังนะฮะตอนนี้เรามาดูสนามจริงเป็นยังไงบ้างนะ ในหนังก็ทำแบบนี้นะฮะ
แล้วช่วงนี้
โอ้โหน่าดูยิงมัน
ข้าศึกก็ทำการกดดันยิงน่าดูแล้วเอ้า
คานนะครับ
มีใครเสียชีวิตไหม หรือมันหมอบไปดูให้ดีมันหมอบหรือมันเสียชีวิต
พอ ชุดแรกไปถึงแล้วก็ให้สัญญาณบอกชุดต่อไป ชุดต่อไปคานไปนี่เขาเรียกคานสูงนะเขาเรียกคานสูง เอาหมอ
โอ้โหหมอมาแล้วครับไม่ต้องกลัว
ไปแล้ว แล้วก็ เปก็ไม่มีทำไงได้เอาเสื้อนี่เราทำเปทีนี้มากอ้าวเอาไม้สอดเข้าไปนี่เขาเรียกฉุกเฉินนะฉุกเฉิน
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีการปฐมพยาบาลครับช่วงนี้
เสือดำจากเสือดำหนึ่งเปลี่ยน จากเสือดำเปลี่ยน ลูกเสือดำได้ผ่านการย่านกระสุนปืนใหญ่ตกเรียบร้อย กำลังพลฝ่ายเราบาดเจ็บหนึ่งราย
อาจจะโดน
ไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ เสือดำได้ทำการพยาบาลเบื้องต้นขอสนับสนุนแพทย์สนามพร้อมเปที่พิกัด NP 635 752เปลี่ยน ทราบขณะนี้ได้ส่งแพทย์สนามไปเรียบร้อย
ตอนนี้หน่วยเสนารักษ์มาทำการช่วยปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บกลับไปแล้ว
หามออกไปแล้วครับหามออกไปจากสนามแล้วนะครับ อันนี้เป็นการคานต่ำนะครับเพราะว่าใกล้ข้าศึกเข้ามาแล้วทำตัวให้ต่ำที่สุดเรียกกับพื้นไปก็เรียกคานต่ำนะแล้วก็จะไป ถึงแนวรถหนามนะก็จะไปลอดรถหนามนะฮะ ทหารราบจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เด็ดหนวดข้าศึกนะเด็ดหนวดข้าศึกนะ นี่คานเข้าไปแล้วนะจะไปเด็ดหนวดข้าศึกแล้วตอนนี้
เสือดำจากเสือดำหนึ่งเปลี่ยน จากเสือดำเปลี่ยน ขณะนี้เสือดำตรวจพบลวดหนามกระโจมสามเปลี่ยน แต่ก็ให้ส่งลูกไปตรวจสอบผ่านได้หรือไม่เปลี่ยน
ข้าศึกก็ทำการยิงต่อต้านมาอยู่เรื่อยๆ
เสือดำจากเสือดำหนึ่งเปลี่ยน จากเสือดำเปลี่ยน ตรวจสอบแล้วสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้อนุมัติการผ่านเปลี่ยน ผ่านทราบอนุมัติการผ่านเคลื่อนที่ด้วยความระมัดระวังเปลี่ยน
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับกรุณาอย่าเข้าไปใกล้ที่กระท่อมนะครับ กรุณาอย่าใกล้กระท่อมนะครับห่างๆหน่อยครับ เดี๋ยวจะเป็นอันตรายครับ
ข้าศึกโอ้โหนี่ข้าศึกจะทิ้งทวนแล้วตอนนี้ บอกทนไม่ไหวข้าศึกมันจะ ยิงกดดันมาอย่างหนักนะฮะ ยิงกดดันมาอย่างหนักแต่พวกเราก็คืบเข้าไประเบิดยิงเข้าไป เห็นไหมฮะ
เอาอีกแล้วโอ้โห
โอ้โห เห็นไหมฮะ
ลูกนี้มาหนักเหลือเกิน
เป็นดีไหมเห็นไหมฮะนี่เราผ่านการทดลองมาแล้วว่าครับ ผ่านการทดลองมาแล้วว่าอย่างเราต้องขึ้นทางนั้นแล้วตกลงทางนี้นะฮะ ในการลอดรถหนามเห็นไหมถ้าไม่รับการฝึกมาไปไม่เป็นนะฮะ ไม่เกี่ยวหัวก็เกี่ยวกางเกงอยู่ตรงนั้นไปไม่เป็นแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ชุดปฏิบัติกำลัง ลอดลวดหนาม ผ่านไป ที่แนว เขาตี ตอนนี้ข้าศึกก็ทำการยิงปะปายมาเรื่อยๆ
ข้าศึกแบกปืนกลจะวิ่งหนีแล้วกลัวแล้ว ยิงยังไงก็ไม่ตายสักทีแบบนี้ ตอนนี้ปรับแล้วยิงแล้วตอนนี้ยิงโต้ตอบบ้างแล้ว
เสือดำหนึ่งเสือดำเปลี่ยน
ขว้างระเบิดไปแล้วฮะเข้า
เอาแล้วโอ้โห
โอ้ แม่นจริงๆแม่นจริงๆระเบิดของเราแม่นมาก
แม่ชุดนี้ โอ้โห
โอ้โห เห็นไหมอันนี้ไหมฮะ
มาลูกนี้
เนี่ยสุดยอดนะฮะนี่ความเสียวแม่นมากเลยครับเราถูกใจแล้วตบมือเลยนะฮะแหมลูกนี้เนี่ย
แน่นเหลือเกิน
เข้าอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมแหม
โอ้โห มาสองชุดนี้
เห็นไหมเหมือนของจริงเจี๊ยบเลยเห็นไหม เห็นไหม
ชุดนี้ปรับลูกขบวนแล้วกำลังเข้าตะลุมบอลแล้ว
ครับ ตอนนี้ยิงเข้าไปแล้วเนี่ย ข้าศึกอยู่ไม่ได้แล้วกำลังไล่ติดตามข้าศึกไปเรื่อยๆนะฮะ